สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำวิธีการทำจุกพลับนะคะ เพื่อตกแต่งลูกส้มนะคะ ปกติเนี่ยถ้าเป็นลูกส้มตัวเปล่าธรรมดาเนี่ยเราจะขายได้ ในราคาหนึ่ง แต่ว่าถ้าผ่านการตกแต่งนะคะ แบบนี้ชิ้นงานก็ดูสวยงามขึ้น เราก็สามารถอัพราคาขึ้นมาได้อีกราคาหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับตัวสินค้าของเรานะคะ อุปกรณ์ก็จะมีกลีบผ้า ตัวนี้นะคะ กลีบผ้า เป็นแบบอัดเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ใช้สีเขียว จะใช้สีอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ แล้วก็ดอกพุดโลหะ วันนี้ใช้สีทองนะคะ ตัวนี้มันมีอยู่2ด้าน ด้านนี้กับด้านนี้นะคะ การตกแต่งเนี่ยเราจะใช้ หงายขึ้นมาแบบนี้ หงายขึ้นมาให้มันเหมือนดวงดาวเลยแบบนี้นะคะ แต่ว่าบางคนอาจจะคว่ำลงไปแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ผิด เพราะว่างานฝีมือเราไม่มีถูกไม่มีผิด นะคะ ตัวนี้ วิธีการทำง่ายมาก ติดกาว กาวไม่ต้องเยอะนะคะ เอาพอดีพอดี ก็จะได้ออกมาแบบนี้ นะคะ วันนี้ใช้สีเขียวนะคะ เพราะว่าวันนี้มีออเดอร์งานลูกค้าที่เป็นสีเขียวมา จากนั้นก็จะติด ที่ลูกส้มของเรา ไม่ต้องเยอะนะคะ แค่ ปาดปาดให้ทั่ว แล้วก็ติด กดลงไปนิดนึง ค่ะ ก็เรียบร้อย แบบนี้นะคะ ลองเลือกสีที่มัน เข้ากันนะคะ ว่ากลีบสีเขียวของเราเนี่ยจะ ตัดกับ งานลูกส้มสีไหนได้บ้างนะคะ แต่ว่า แม่ค้าชอบสีส้ม มันสวย นะคะ คือสีส้มเนี่ยจะเด่นทั้ง ตัวลูกส้มแล้วก็กลีบผ้าเวลามาอยู่ด้วยกันรู้สึกว่ามันจะขับ กันขึ้นสีเหลืองก็เหมือนกัน นะคะแบบนี้แต่ว่าความเด่นมันจะเป็นแบบ คนละแบบ นะคะ วันนี้เลือกแค่สีสีเพราะว่ารู้สึกว่าสีสีนี้จะขึ้นกับสีเขียวมากที่สุด แค่นี้ค่ะ ไม่มีอะไรมากจากนั้น เราก็สามารถแพ็คบรรจุ แล้วก็ ขายได้ในราคาที่เราพอใจ ได้นะคะตัวนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ